ก็ออกจากฐานได้สักห้าร้อยเมตรมันก็กด กระสุนปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรที่เรายิงด้านน่ะนะ มันไปทำใส่ซีโฟโปะหัวนะแล้วจุดด้วยสายไฟพอเสียงรถเรามามันก้องป่าเนี่ย มันก็กดต้มแต่ห่างรถเราประมาณยี่สิบเมตรกดเร็วไปหน่อย ก็สะเก็ดปืนใหญ่ก็ข้ามรถไป กระเด็นไปไกลตั้งกิโลหนึ่ง ลูกน้องเราที่ฐานยังเก็บสะเก็ดปืนใหญ่ได้เลย ของหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรแต่รถเราไม่เป็นไรเลย ผมอาจจะเนินขึ้นเนินลงเนี่ยมันกด ถ้ากดตรงรถพอดีเราก็เละเพราะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเมตรเนี่ยของปืนใหญ่ของเราเนี่ย ที่ทุ่งสมอสนับสนุนผมห่างสิบกิโลเนี่ย ยิงมาพอด้านปั๊บมันก็เก็บ เก็บนะมันดัก เอ พี ซี มั่งมันดัก กด ใส่พวกเราบ้าง เขามีโรงงานผลิตวัตถุระเบิดที่เขาปู่เขาย่าห่างเขาค้อสิบกิโลเฮ้ยเขาดัดแปลงถอดหัวได้แล้วซีโฟโปะสายไฟล่ามเขามีความชำนาญด้านนี้ กับระเบิดมีทุกชนิด แบบแขวนกบกระโดดก็ได้ลนหัวก็ได้ใช่ไหมเขาทำได้หมด แต่เนี่ยปืนใหญ่สะเก็ดโอ้โหหนาปึก แบบผมก็รอดนี่ก็รอดตายครั้งละ ทำไมถึงรอดได้อะก็พยายามมัจจุราชท่านไว้ชีวิต ถ้ากดตรงรถผมผมก็ตายเลยลูกปืนใหญ่ร้อยห้าสิบห้านะ
ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ติดตัวไปไหมครับตอนนั้น
อ๋อมีก็มีหลวงพ่อแพรหลวงพ่อดังๆเกจิอาจารย์ผม ห้อยสร้อยนะก็เก้าองค์แต่สามพวงก็ยี่สิบเจ็ดองค์ ผ้ายันผ้าถุงแม่ก็ใส่ ในหมวก ผ้าถุงแม่ด้วยใส่กัดไว้ในหมวกด้วย ยี่สิบเจ็ดองค์ผ้ายันน้อยสุดในของร้อย เพราะกำลังพลมันโอ้โหคนสี่สิบห้าสิบองค์บางคนมันใส่ย่ามเลยมันเท่าไหร่ร้อยกว่าองค์ครับใส่ย่ามสะพาย
ของท่านมียี่สิบเจ็ดองค์นี่องค์ใดมีมีที่แบบดังๆนะครับ
ก็มีหลวงพ่อแพรหลวงพ่ออะไรเมื่อก่อนมีหลวงพ่อโสธรอะไรเงี้ย ก็ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นน่ะกลับมาก็ ไม่ค่อยอยู่แล้วเพราะว่า บางทีคนเอาไปบ้างอะไรเงี้ย
ได้เห็นพุทธคุณหลายครั้งเลยนะครับ
ก็นี่รอดตายเจ็ดครั้งเนี่ยเอาถ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเนี่ยผมจะรอดไหมล่ะ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมว่าต้องมีนะ แล้วเจ้าป่าเจ้าเขาก็มีแล้วก่อนนอนเนี่ยผมก็จะขอเจ้าป่าเจ้าเขาว่าขออาศัยท่านอยู่